สวัสดีครับ ช่วงทำไปบ่นไปครับ <laughs> ไม่ใช่มีอะไรครับก็คือมาทักทายเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็ ตื่นตั้งแต่โน่นแหละครับ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับตีสี่แล้วก็ อาบน้ำอาบท่าแปรงฟันนะครับ แต่งตัว มาเข้าคลัง มาจัดแจงของขึ้นรถขึ้นลา นะครับโน่นนั่นนี่นะครับ ก็ กว่าจะเสร็จออกจากคลังได้ก็ประมาณสักเกือบ 6 โมงอะครับ เกือบ6 โมงทีนี้ก็ โน่นแหละครับ ขับรถสายยาว ไปถึงอำเภอนาน้อยนาหมื่นของจังหวัดน่านโน่นนะครับ ไปทำงานนะครับ ผมไปส่งพวกเวชภัณฑ์โรงพยาบาลนะครับ ก็หลายอย่างครับ ทีนี้ ขับรถทุกวันนี้มันไม่ค่อยไหวเหมือนเดิมครับ สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยผมขับรถนี่นะ ดูมันสนุกนะครับ ดูมันตื่นเต้นนะครับ ใหม่ๆที่มาขับนี่นะครับ หลังๆมาเนี่ยขับรถระยะไกลไม่ค่อยไหวเลย <laughs> มันเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะอายุมันเยอะแล้วนะ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหขับรถระยะไกลขนาดไหนก็ไปชอบนะครับ มีความสุขนะครับ กินกาแฟไปด้วยแหมแวะนั่นแวะนี่ได้เห็นนั่นเห็นนี่ระหว่างทางไปถึงจุดหมายนี่มันมีความสุขมันสนุกดีนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ ถ้าได้ยินข่าวว่าจะต้องไปทำงานที่น่านเนี่ยแล้วก็ขับรถจากจังหวัดเชียงรายไปถึงน่านเนี่ย โอ้ มันเริ่ม ท้อแท้มันเริ่มเบื่อหน่ายนะ ก็ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมตอนที่มาทำใหม่ๆนะแต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับเนาะ ยิ่งทุกวันนี้ขับรถระยะสายไกลอย่างนี้นะโอ้โห โคตรง่วงนอนนะครับ ยิ่งเวลาประมาณสักเที่ยงไป บ่ายไปสองเนี่ยโอ้ยลืมตาแทบจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันได้ง่วงแล้วอะไรมันก็เอาไม่อยู่นะครับถึงจะเป็นก็กินกาแฟไป จะโดบไปมันก็ไม่มีก็เหมือนคล้ายๆมันกินแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ง่วงเหมือนเดิมมันเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับประเภทนี้ ขับรถขับลาไกลๆเนี่ย ทำมานานแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือบ่นไปเฉยๆแล้วครับมันเราก็ยังต้องทำอยู่ <laughs> ถ้าเราไม่ทำนี่ก็คือเราไม่มีงานทำ <laughs> มันก็มีแค่นั้นนะครับเนาะ มันก็ทำเพราะว่าเราไม่มีงานทำมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเอาทนทำไป ดีกว่าไม่มีอะไรทำเพราะว่า ช่วงนี้คนตกงานก็เยอะครับ งานมันก็หายากนะครับ ก่อนทำงานประจำไว้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันยังไงมันก็แน่นอนกว่านะดีแน่นอนกว่าเราจะไปทำ ขายของออนไลน์นะครับ อันนั้นมันผมก็เคยทำอยู่แต่มันทำแล้วมันไม่ค่อยมียอดขายครับ ไม่ค่อยมีคนซื้อ มันเลยไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำเท่าไหร่มันไม่เหมือนกับเราเอาแรงสู้อย่างนี้แรงสู้อย่างนี้นะมันได้อยู่แล้วไงเห็นอยู่แล้วทุกเดือนเนาะ อันนั้นเขาถ้าขายของออนไลน์เนี่ย มันก็ขยันนะเอาขยันสู้ว่านะครับ มันเขาเห็น ก็เห็นเขาประสบความสำเร็จกันหลายคนอยู่นะได้วันละ เป็นพันสองพันเป็นหมื่นก็มีบางคนได้เดือนเป็นล้านอย่างเงี้ยโอ้เขาทำกันยังไงไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เราทำเนี่ย โอ้ ไม่ค่อยจะเห็นยอดขายหรอกครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ขับไปบ่นไป ทักทายตอนเย็นๆนะเพราะว่านี่ก็ ใกล้ที่จะแบบ ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็อีก 30 นาทีครับ 6 โมงครึ่งครับผมจะทุ่มแล้วนะครับ ช่วงมันเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยถึงมันประมาณนี้มันก็ยัง ไม่ค่อยมืดมันยังสว่างอยู่นะครับถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยโอ้ 5 โมงครึ่งมันมืดแล้ว ไปอยู่ไหนไกลๆห่างบ้านเนี่ยโอ้โห ขับรถขับลากว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยก็สุดยอดนะครับ ไกล นะครับผม ก็ สวัสดีครับก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากก็คือทำไปบ่นไปมาทักทายเพื่อนๆเวลา เลิกงานแค่นั้นนะครับผมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม